สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ เมื่อทำงานสบายใจใครก็ปล่อยพลังได้เต็มที่ค่ะ เขียนโดยมัตสึมุระอารินะคะ แปลโดยกมลวรรณเพ็ญอารามค่ะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์ How to ค่ะ หากจะนับถอยหลังไปอีกสักเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ สังคมการทำงานทั่วโลกเนี่ยเขาหันมาให้ความสนใจกับเรื่องการสร้างทีมที่มีความสุขค่ะ เพื่อจะได้สร้างผลิตภาพอันสุดยอดให้กับองค์กรได้นะคะ ผู้เขียนเล่มนี้ค่ะ เขาเป็นนักจิตวิทยาเชิงบวกนะคะ ที่มีภารกิจในการสร้างความปลอดภัยทางจิตใจให้กับผู้คนมามากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะแล้วเขาก็หยิบยกเอาองค์ประกอบ หก อย่างค่ะ เพื่อสร้างความสุขนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการสร้างทีมให้แกร่งแล้วก็เก่งไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า หก องค์ประกอบที่ว่านั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ข้อแรกค่ะ สร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและการเติบโตไปพร้อมกัน ความสัมพันธ์ที่มีความสุขเนี่ยก็คือการที่ทุกคนเนี่ยได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็มีการสร้างความสัมพันธ์ทั้งแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนค่ะ ซึ่งมันจะช่วยสนับสนุนกันและกันนะคะ ข้อที่สองค่ะ เมื่อความสัมพันธ์ดีนะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แสดงความสามารถออกมาค่ะ และในที่สุดก็จะกลายเป็นทีมที่มีสมาชิกที่ต่างรับรู้ในความสามารถของกันและกันเป็นอย่างดีค่ะ ข้อที่สามนะคะเคารพเสรีภาพของกันและกัน เพราะมันคือสารภาพของความเป็นอิสระอย่างแท้จริง และสิ่งที่ต้องระวังนะคะสำหรับการทำงานร่วมกันเป็นทีมก็คือการคาดโทษและการให้รางวัล เพราะบางครั้งมันคือตัวกีดกันอิสระอย่างแท้จริงค่ะ ข้อที่สี่ การทำงานเป็นทีมเพื่อให้เกิดผลิตภาพที่ดีเลิศนะคะ มันต้องมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และเป้าหมายที่ดีเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าผิดพลาดไม่ได้นะคะ การทำสิ่งใดๆก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าให้นึกถึงเป้าหมายและความหมายค่ะ ส่วนวิธีการหรือการประเมินคุณค่าจากผู้อื่นเนี่ยให้ถือเป็นเรื่องรองนะคะ ข้อที่ห้า ให้ความสำคัญกับความหลากหลายแตกต่าง ยอมรับในสิ่งที่เป็นนะคะ เพราะว่าทีมหรือองค์กรที่มันมีความหลากหลายเนี่ยจะสร้างผลงานที่ดีกว่าได้ค่ะ ข้อที่หก จงค้นหาจุดแข็งของทุกคนในทีม เพราะทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยล้วนมีจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนที่แตกต่างกันนะคะ โดยจุดแข็งด้านความสามารถเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะเพิ่มความกังวลให้กับตัวเองแล้วก็คนในทีมได้ ส่วนจุดแข็งด้านลักษณะนิสัยเนี่ยแหละค่ะ มันจะสร้างตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดโดยใช้พลังน้อยที่สุดค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเคล็ดไม่ลับที่จะเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะคะ ให้กลายเป็นสถานที่ที่ทำให้เกิด productivity ได้อย่างสูงสุดเข้าใจกันและกัน เอื้ออาทร และทุกคนก็พร้อมจะสาดไอเดียเจ๋งๆเนี่ยออกมาวางให้ทุกคนได้ช่วยกันคิดต่อสานต่อ แล้วก็ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ค่ะ ไม่ว่าตอนนี้นะคะเราจะเป็นแค่คนทำงานปกติเป็นหัวหน้างานหรือเป็นผู้บริหารระดับสูงก็ตาม หก ข้อที่บอกมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็ยังใช้ได้ดีตลอดชีวิตการทำงาน และทำให้เจริญรุ่งเรืองรุดหน้ายิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ